กูเปิดผิดไอ้สัส ไหนวะ เออ เออ เนี่ยไอ้เหี้ยขึ้นแล้วไอ้แฟน โอเคมา ได้เวลากูแล้วไอ้เหี้ย ก็ผม จะกลับมา stream ปกติแล้วเสียงรถบ้านใครวะไอ้เหี้ย ก็แบบแรกที่กูจะเปิดเลยแบบเหี้ยอะไรดีละเนี่ย คิดไม่ออกแล้วเนี่ย คิดไม่ออกมึงก็เข้า Undertale แค่นั้นแหละ กูได้คำเดียวช็อตเมื่อกี้ตายได้เลยนะเหี้ย โอเคมา ใช้สไตล์ที่อะไร สไตล์โกหรือโคนอส วิธีไม่เอาช็อตการ ช็อตการ ตรงแรงดีไหม มาเรามาลงแรงกันดีกว่า ปิดเสียงแม่ง มา แม่งกูบอกเลยยังห้า ไอ้เหี้ยกูเหี้ย หาคนไม่เจอวิสบี เซิร์ฟใครวะ ping 40กว่า โอเค ใช้โคนอเดอร์ เสียงกดคีย์บอร์ด พิทรา พิทราชื่อ what the fuck is invisible พิทราชื่อเฮียอะไรจำไม่ได้ โอเค ก็นะผมอาจจะเงียบนิดนึงนะฮะ ตั้งใจมีสมาธิในการเล่นนิดหน่อย ลูกพี่อีโป้ครับ ใจเย็นนะครับ ลูกพี่อีโป้ ไอ้สัสเสียงกดแป้นโคตรดัง คีย์บอร์ดดิ แป้นเหี้ยอะไร ติด โอ้โห มันไม่รู้เท่าในโทรศัพท์อะ สัตว์ใครทักมาไอ้เหี้ยโคตรดัง ใจเย็นพี่ ไปหนึ่งไปหนึ่งไอ้สัตว์ใครทักมาวะ อ๋อแม่กูเอง ไปหนึ่งไปหนึ่งผมตอบแชทแบบ ไอ้เหี้ยกูตกใจหมด กูแต่งตัวอะไรนะ อ๋อ นี่ไง จัดไปดิ โอ้ ทำไมด่านมันไม่โหลดวะ ขอแบบหอไป เคเจ เลยนะผมโคนอเดี๋ยวา โอ้ ได้ฉันถือโทษก็ได้ ไม่ได้ไม่ได้ มาที่ โอ้โหชัวร์แย่ละ โอ้โห Merry Christmas ไอ้สัส Merry Christmas ทำไมเหมือนมันจะเป็นไอรอนฟิล์มวะ ไม่ใช่หรอกมั้ง คิดมาก โหมาโจยาบุกิไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแม่งสแปมสัตว์ไอ้เหี้ยโคตรหนังหมา ใจเย็นดิพี่ โอ้โห ดูแม่งเล่นดิ โอ้โหดูแม่งเล่นดิเหี้ย โคตรแม่งสแปมใส่กูไอ้สัตว์ สัตว์ หลับไปซะไอ้สัตว์ ทำไม ชื่ออะไรนะ stream แม่ง lag ๆวะ ว่า lag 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 มากเลยอะ ไม่ใช่เราที่กูรู้นั่งโทรศัพท์กูเปิดดู stream กูอยู่ เออ เพราะว่าเธอโทรไม่แย่นะ วิธีการเล่นแบบนี้นะมันเล่นอย่างนี้ กูกดไปดีว่า แล้วมึงก็จะหนีกูยังมา ไม่ใช่หรอกไอ้เหี้ยเพื่อนกูเล่นเหมือนกัน จบ โหพุ่ง พุ่งพุ่งได้แค่ไหน ไม่ต้องช้าหรอกเดี๋ยวกูสัตว์เอง กูดูแต่หน้าจอ stream ไอ้เหี้ยกูไม่ได้ดูหน้าจอไอ้กูไม่ได้ดูหน้าจอคอมเลยสัส แทบจะโดนต่อยฟรีอยู่แล้วไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมันเร็วกว่ากู ไม่ต้องไอ้สัส ไม่ต้องไอ้สัส เอาไปซะ แปะ ไม่ได้ยินเสียงไอ้เหี้ย โอ้ย อยากเล่นนะ คิมูระ อยากเล่นมากๆ เลยแหละ คิมูระแม่งเป็นหมัดเดียวที่กูอยากเล่นมากเลยตัวเนี้ย หมัดทองกูไม่อยากเล่นแล้ว ล่าสุดกูอยากเล่นหมัดฟ้าไอ้เหี้ย ลัคกี้ดาว อ้าว สวัสดีครับ โอ้โห พี่เคเจ สไตล์อะไร โคนอสเลย อ้าว ไอ้เหี้ย สไตล์เดียวกันด้วย พี่กูแบบยอมแพ้เลยไง กระจอกสัส ถ้ามันไม่มีคนเล่นก็คงต้องเปลี่ยนแบบนะ คนดู โอเค มาเล่นแบบเหี้ยอะไรดี ABA ไปดิไอ้เหี้ย แบบที่กูบอกเลยแบบนี้ อุ้ยเหี้ย คนกูตกใจยิ่งกว่าแบบผีของมึงคิดเอาอะ ไอ้สัตว์ ซื้อตัวเหี้ยอะไรมาบ้างแล้ววะ เหลือเงินอยู่ 500 บาท ครับ โลกราฟิกปิดซะไอ้สัตว์ อีกาชาด้านหลังนั่นคือเหี้ย ต้องจ่าย มันต้องจ่ายใช่ไหมพี่ คุย เล่นแรงนะคนดูเนาะ ไอ้สัตว์เสียงอะไรโคตรดังเลยเหี้ย เลือกเกม ชอบ สกิน มีสกินอะไรขายบ้างวะ คิดว่าโซนิกเหรอ เอาไหม ไอ้เหี้ยนี่ขายวะ S โอ้พูดตรงๆนะ กูไม่มีคือออไม้กูมีเว้ยแต่ดูก่อนออไม้กูมีจริงเปล่าไม่ออไม้ กูไม่รู้ว่า ช่างแม่ง โอ้ยกู79คนเลยไอ้69คนเลยผมจะเป็นคนที่70เราจะกด11แล้วกด22ผมมีคนเดียวกด22ไปก็คงไร้ประโยชน์ เขาน่าจะไปเล่นอะไรนะ13ป่ะ กูเล่นหนึ่งก่อนเยอะ เออนั่นแหละ ก่อนกูจะเปลี่ยนจาก stream เกมเหี้ยนี่เป็น stream เกมผี ตัวแบนเป็นตัวเหี้ยอะไรดีครับแบนทรงจินอูครับแบนทรงจินอู ผมไม่ได้หรอกทรงจินอู ทรงจินอูตัวไม่ดีนะครับไม่ดีไม่ดี ตัวเยอะแวนเยอะเนาะ อากิเลย เอ้ยมีการสกิลแล้ว แสดงเลยไม่ใช่ ดูทรงแล้วดูเล่น FiveM ชัวร์ไม่ได้เล่น random ผมไม่ได้เล่นเกมโคตรนานอะเชี่ย แล้วกูจำไม่ได้แล้วว่า skill ไหนเป็น skill ไหนแล้วอะ โหแล้วมึงดูตัวกันได้ กอม กอมกอมกอมช่วยกูก่อนกอมกอมกอม skill counter skill ไหนนะ skill หนึ่งวะ เอ้ย ก็ขวด กอมไม่ช่วยเหี้ยอะไรเลยเนี่ย โอ้โหคิดถูกหรือคิดผิดไม่ได้กลัวไอ้ตัวเหี้ยนี่เล่นเนี่ย จำไม่ได้ว่า skill ไหนเป็น skill counter อะ skill หนึ่งปะ อ่ะใช่ใช่ ไอ้กู เล่นอากิโคตรกากอะ อะ ดู you want you know ชื่อ เล่นอากิโคตรกากเลย Casting Arm โอ้ Casting Arm กู ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์กูสู้ไม่ได้ โอเคมาผมจะเล่นแบบใจเย็นละ สู้ยูโรใช้ฮิโรคามิคากุระได้ด้วยเหรอ แต่ตอนนี้กูแพ้ละ กด ผมว่าเราพอกับอากิก่อนดีกว่าเนาะเออกูว่าอย่าเล่นเลย rematch ไหมพี่ผมจะได้เปลี่ยนตัวแล้วอะไรเงี้ยไอ้ สุดโหดอะไรเงี้ย สุดโหด ยูรู้ไหม มันดูเดิมที่มันไข่ มันมีไม่เล่น คอมโบมหาบรรลัยกันไอ้เหี้ยโดนก็ ตัวคอมโบบรรลัยกันเลยตอนนี้ คอมโบค่อนข้างบรรลัยกันอะ ตัวอะไรวะพี่ตัวฮิ พีเฟอร์ ฟีด เออ แปะ ไอ้เชี่ยโดนได้ไง อุ้ยชึบ ใช่ กูดิ วาง ไอ้เชี่ยไม่โดน skill กูได้ไง ว่าเกมมัน ผมเล่นว่าความมันครับ แปะ เชี่ย เชี่ย ไอ้เชี่ยบอกกูแตก ชี้ ไอ้สัตว์กูโดนที่ท่าเหี้ยเอาละกูแย่ละ มันปรับให้มันควบคุมได้เลยเพราะ เมื่อก่อนมันควบคุมไม่ได้ นี่ครับ ว่าถ้ามึงจะสู้กูก็สู้ปะ เออ กูไม่น่าพูดเลย เพราะพี่เรามาสู้กันดีกว่า โอ้โห พี่บู กูจะสู้ยังไงวะ เอ๊ะ มันเหรอกูแม่งจังไรจัดเลยตัวกู นี่แต่ละตัวที่กูมานี่กูบอกเลยฮ่าๆนั่นเลยไม่งตัวมีมอะ ผมว่าเราควรจะเอาตัวที่มันสู้ได้จริงๆไปเล่นแล้วนะ <laughs> จังไรจริงเลยกู มีคนเล่น2-2ไหมเนี่ย ไม่รู้นะผมโทรหาเพื่อนก่อนแป๊บนึงผมไม่รู้ว่าเพื่อนผมจะว่างไหมนะ แต่ถ้าว่างก็ดีถ้าว่าง ก็มีคนคุยเล่นแหละ เอาแน่เลยกูดูทรงแล้ว โอ้ตัวเฮียอะไรไม่เล่นดีเลย คิดไม่ออกจริงเลย อีไม่ได้บอกศัตรูไอ้เหี้ยกูไอ้สัส สตรีมกู อะไรอยู่ อะไรอยู่ดิ กูแม่งโหด โอ้โหกูมาเล่นไงนะ โกโจไอ้สัตว์นี่ไม่ได้บอกศัตรู เฮ้ย มึงคิดว่ากูไม่มีตัวมึงอะ ผมว่ารอ skill 3 skill 2ดีกว่า แอะ ไอเดีย โอ้โห แล้วมึงดูเลือดกูเลือดมันดิ ไอ้กูดูเลือด ปึ๊บหายใจไม่ออก ไอ้สัตว์ ไอ้ยัง ชึบ ไอ้สัตว์โอ้โหเล่นติดกำแพงด้วย ใครมันทักมาแล้ว โอ้โหยิงเบ้าเบ้าเลย บอกอีสาน บอกอีสานเลยครับ เชื่อ โอ้ อะไรนะผม โอเคมา ผมมาแล้ว ชอบจังเลยตอนทักตอนเช้าๆเนี่ยทักมาทำไมกันเนี่ยตอนเช้าๆเนี่ย ชูนี่ไงโดน อะ สัตว์ กูด็อกเตอร์ซิงแคลร์ จากอินซิเบิล ไอสัตว์ด็อกเตอร์ซิงแคลร์กู ชิบ เราเปิดอาตีด้วย กูลูกผู้ชายพอ เออ ตูด้วยวันยุนโนแปะ เอ้ยโอ้โห โอ้โหแหลกไอ้สัส ไม่ได้เป็นอะไรเราแต่ แล้วกูว่าอะไรไง โอ้กูตาย ก็ถ้าถามว่าผมไม่ได้เล่น ABA มากี่เดือนก็ กูพูดไม่ได้แต่ ผมไม่มีอะไรจะแก้หรอกผมไม่แก้ตัวด้วยกูกาก <laughs> ไม่แก้ตัวไม่แก้ตัว ผมบอกแก้ตัวหรอกครับจริงๆนะครับ เกมผีด้วย เอา <laughs> ต้องเกมดี มันลมเย็นกับหน้าแบบว่า สุขแม้ในเงา อุ้ยเหี้ยตกใจเลย ผมอะเวทตอง
ลมเย็นพัดมาเบาๆแสงจันทร์ส่องเข้ามาในเงาถนนยาวไกลไม่มีสิ้นสุด ฉันคนเดียวกลางทางอันมืดมน ไฟหน้าสาดไปข้างหน้า แต่ดูเหมือนว่าเส้นทางไม่ไปไหน เงาเงียบงันไม่มีใคร แค่เสียงเครื่องยนต์และใจที่เต้นระทึก เสียงเงียบเตือนทุกอย่างในความมืดที่ลึกล้ำ แสงไฟถนนมันเริ่มหายไป เส้นทางนี้ มันในความฝันที่ฉันติดอยู่ในเส้นทางนี้ อยากหยุดแต่ไม่มีที่ให้หยุดพักใจ ถนนที่ไม่มีวันสิ้นสุด ข้างทางเงียบเย็นเยือก ในเงามืดมีบางสิ่งที่แปลก เหมือนเงาดำเคลื่อนที่ต่าง แต่มองไม่เห็นเป็นอะไร ไฟหน้าฉายไปข้างหน้า แต่มองไม่เห็นทางที่ไป เสียงลมพัดผ่านหน้าต่างเหมือนเสียงกระซิบที่ไม่เคยรู้จัก เสียงเงียบเตือนทุกอย่างในความมืดที่ลึกล้ำ แสงไฟถนนมันเริ่มหายไป
มา
ไปสู่ที่ไหน มันในความฝันที่ฉันติดอยู่ในเส้นทางนี้ อยากหยุดแต่ไม่มีที่ให้หยุดพักใจ ถนนที่ไม่มีวันสิ้นสุด ขับต่อไป
เหี้ย
ขับต่อ
เฮ้ย
ไป
สัตว์ตกใจ
เส้นทางนี้ไม่มีจุดหมายแค่ฉันกับทางตรงที่ไม่มีจุดจบ
คนหล่อตกใจหมด
หลงอยู่ในฝันที่ไม่เคยจางไป
คนหล่อตกใจหมดเลย กูกลัวตาย
ลมเย็นพัดมาเบาๆแสงจันทร์ส่องเข้ามาในเงาถนนยาวไกลไม่มีสิ้นสุด ฉันคนเดียวกลางทางอันมืดมน ไฟหน้าสาดไปข้างหน้าแต่ดูเหมือนว่าเส้นทางไม่ไปไหน เงา
คุย